สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้นะคะก็ยังอยู่ในเรื่องการบวกเศษส่วนอยู่นะคะ แต่ว่าวันนี้จะเป็นการบวกเศษส่วนระคนนั่นเอง มันจะมีวงเล็บเพิ่มขึ้นมานะคะ เป็นการบวกเศษส่วนระคนนะคะ ทีนี้ การบวกเศษส่วนระคนนะคะ มันจะทำคล้ายๆกันแหละ ก็คือนักเรียนต้องแบ่งกันบวกแค่นั้นเอง เขาจะมีวงเล็บมาให้ นักเรียนก็ต้องทำในไหนก่อนคะ ใน วงเล็บก่อน ถูกไหมทำในวงเล็บก่อนนะคะ จะได้ เศษ2ในวงเล็บคือเศษ2ส่วน6ถูกไหมลูก บวกอยู่กับเศษ3ส่วน8นะคะ ทีนี้นักเรียนต้องมาเช็คด้วยว่า6กลายเป็น8ได้ไหม ไม่ได้ ในเมื่อมันไม่ได้ก็ ให้ สลับกันคูณเลยถูกไหม เพราะว่า6กลายเป็น8ไม่ได้นะคะ เศษ2ส่วน6นะคะ ก็จะคูณอะไรคะ คูณ8ทั้งเศษและส่วน บวกอยู่กับเศษ3ส่วน8คูณอะไรคะ คูณ6ทั้งเศษและส่วนนะคะ พอนักเรียนหาเสร็จนะคะ2คูณ8ได้16 6 8 48 บวกอยู่กับเศษ3ส่วน 3คูณ6ได้3 6 18ถูกไหม โอเค ส่วนด้วย48นะคะ นักเรียนจะเห็นว่าส่วนทำไมคะ เท่ากันแล้ว บวกกันได้ละ16บวกอยู่กับ48นะคะจาก16บวกอยู่กับ18จะกลายเป็นเท่ากับ เท่าไหร่ล่ะ16บวกอยู่กับ18กลายเป็น6บวก8ได้14ได้34เศษ34ส่วนด้วยอะไรคะ48นะคะ นี่คือคำตอบในวงเล็บนะคะ เสร็จแล้วนักเรียนจะเห็นว่า วงเล็บนี้อยู่อะไรคะ ข้างหลังถูกไหม เราต้องเอาตัวนี้ขึ้นก่อนนะคะ แบ่งครึ่งคิดต่อละ แบ่งครึ่งคิดต่อนะคะ ตัวนี้เป็น จำนวนคละต้องเปลี่ยนให้กลายเป็นเศษเกินนะคะ3คูณ1ได้3บวกอีก1เป็น4ได้เศษ4ส่วน3นะคะ บวกอยู่กับคำตอบในวงเล็บเราได้เท่าไหร่นี่ เศษ34ส่วนด้วย48นะคะ ทีนี้ เปลี่ยน3นะคะให้กลายเป็น48นะคะ3อะไรได้48นะคะเอาจะรู้ได้ยังไงนะคะ ก็ตั้งเลยค่ะ48ตั้งหารด้วย3 3คูณอะไรได้48มีไหม เดี๋ยวเรามาหากัน3อะไรไม่เกิน4คะ3 1 3ลบกันเหลือ1ชัก8 3อะไรไม่เกิน18คะ 3 6 18 ลบกันเหลือ 0 ฉะนั้น 3 คูณอะไรได้ 48 มีถูกไหม 3 คูณ 16 กลายเป็น 48 ฉะนั้นเราเปลี่ยนแค่ตัวแรกถูกไหม ตัวข้างหลังเป็น 48 อยู่แล้ว ก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนมันนะคะ ก็จะได้เศษ 4 ส่วน 3 คูณอยู่กับ 16 เพราะ 3 คูณ 16 ได้เท่ากับ 48 บวกอยู่กับเศษ 34 บวกอยู่กับ 48 นะคะ คูณเลย ลบออก ตรงนี้เป็นกระดาษทด ลบออก 16 คูณอยู่กับ 4 ได้เท่าไหร่คะ 6 4 24 ใส่ 4 ทด 2 4 คูณ 1 ได้ 4 บวก 2 เป็น 6 นะคะ ได้เท่ากับ 64 ส่วนด้วย 48 นะคะ นักเรียนจะได้พบว่าส่วนมันทำไมคะ เท่ากันแล้วนะคะ บวกกันได้ละ เราก็มาบวกกัน ได้ 64 บวกอยู่กับ 34 เท่ากับ 4 บวก 4 ได้ 8 6 บวก 3 ได้ 9 ได้เศษ 98 ส่วนด้วย 48 อ้าว เป็นเศษส่วนอะไรคะเนี่ย เศษเกิน เศษเกินต้องเอาไปทำอะไรคะ ไปหารเพื่อทำเป็นจำนวนคละนะคะ หารด้วย 48 48 คูณ 2 8 2 16 2 4 8 บวก 1 เป็น 9 อ้าว เกินไหมคะ ไม่เกินนะคะ ใช้ 2 ได้ 96 ลบกันเหลือ 2 นะคะ ฉะนั้นจำนวนคละนะคะที่เราได้ใหม่ก็คือ 2 เศษ 2 ส่วนด้วย 48 2 เศษ 2 ส่วนด้วย 48 เสร็จแล้วนักเรียนต้องเช็คทุกครั้งถูกไหมว่าเป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือยัง ต่ำหรือยังคะ เป็นเลขคู่ทั้งคู่เลย ยังไม่ต่ำนะคะ ใช้แม่ 2 นะคะ ในการเอาไปหารสั้นนะคะ ทีนี้เราจะมาหารสั้นพร้อมกันเพื่อทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะคะ ใส่ 2 ตัวข้างหน้านี้ก่อน ทีนี้ตัวข้างบน 2 อะไรได้ 2 ลูก 2 คูณอะไรได้ 2 2 คูณ 1 ได้ 2 ตัวข้างล่าง 2 อะไรได้ 4 2 คูณ 2 ได้ 4 ข้างล่าง 2 อะไรได้ 8 2 คูณ 4 ได้ 8 นะคะ ทีนี้นักเรียนก็จะมาเช็คต่ออีกว่าเศษ 1 ส่วนด้วย 24 นี้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำยังคะ ต่ำแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะเสร็จแล้วนะคะ ข้อนี้นะคะ มีค่าเท่ากับ 2 เศษ 1 ส่วนด้วย 24 นั่นเอง โอเค คุณครูจะยกตัวอย่างแค่ตัวอย่างเดียวนะคะ งานวันนี้ทำแบบฝึกหัดนะคะ แบบฝึกหัดหน้าที่ 8 แล้วก็หน้าที่ 9 นะคะจำนวน 2 หน้า นะคะจำนวน2หน้านะคะ แบบฝึกหัด หน้า 8 และก็ 9 นะคะจำนวน2หน้านะคะ เสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายรูปส่งคุณครูนะคะ ครูเช็คชื่อทุกครั้งที่เรียนนะคะ จะเช็คชื่อเก็บไว้นะคะ คนไหนที่มาเรียนไม่ครบนะคะ เดี๋ยวจะต้องมีเรียนซ่อมนะคะ โอเค ค่ะ สวัสดีค่ะ